สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาอยู่กันในเกม MIR4 อีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกว่า เวล 70 เนี่ย ควรลงลับแลไปทำอะไรนะครับผม สำหรับผมเนี่ยมันจะมีอยู่ 3 วิธีนะครับผม 1 คือลงไปเก็บ Dark Steel นะครับผมเนี่ยครับอย่างเช่น ตัวผม มี Dark Steel อยู่แค่ 68,000 นะครับก็อยากหา Dark Steel เพิ่มเพื่อไปทำของต่อนะครับผมก็จะลงไป เก็บ Dark Steel นะ กรณีที่ผมลงไปเก็บ Dark Steel เนี่ยผมจะลงอยู่ 3 ชั้นก็คือ 4 5 และ 6 นะครับผม มันจะได้ Dark Steel เยอะกว่าชั้นที่ 1 และ 2 นะครับผม ประมาณนี้ นะสำหรับ อันที่ 2 คือลงไปเก็บของ แนะนำเป็นชั้นสูงๆไปเลยเช่นเดียวกับ Dark Steel นะครับ 4 5 และ 6 เนาะ วิ่งเก็บกล่องเลยครับวิ่งวิ่งวิ่งไปเลยครับ ใช้ 2 ใบ 3 ใบหรือว่าคุณจะมีเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณเลยครับ เก็บไปเลยครับผมนะเก็บของเนี่ยผมจะเล่นถึงจันทร์ถึงเสาร์อย่างที่เคยบอกไปในคลิปก่อนหน้านะครับผม ก็จันทร์ถึงเสาร์แล้ววันอาทิตย์ก็ไปเปิดบอสเหมือนเดิมเพื่อหาของอัพพลังนะ อย่างที่ 3 ครับคือลงไปเก็บเลเวล นะ ลงไปเก็บเลเวลเนี่ย ก็ มันก็จะได้ไม่เท่ากับจัตุรัส แต่ก็ เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเหมือนมันก็โอเคอ่ะมันก็โอเคกว่าข้างนอกนะประมาณนั้น นะครับแต่ก็ไม่ได้แตกต่างจากข้างนอกมากถ้าจะลงไปก็แนะนำไปเก็บของดีกว่านะครับผมถ้าไม่ได้รีบมากนะ ส่วนวันนี้ผมจะลง เข้าไปให้ดูแล้วกันนะครับผมก็จะ ไปเก็บเลเวลนะครับถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆเนี่ยEP ของผมเนี่ยตอนนี้ ตอนที่ถ่ายเนี่ยคือหลังลงมาแล้วเนาะ EP ผมจะอยู่ที่ประมาณ 80% มั้งถ้าจำไม่ผิด ประมาณนั้น 80% 81 82 แถวๆนี้แหละ นะครับผม ก็ ลงไปเพื่อเก็บ EP นะครับโดยที่จะเป็นจุดไหนเนี่ยเดี๋ยวเราค่อย ไป ดูกันอีกทีในลับแลแล้วกันนะครับผม ครับทุกคนก็หลังจากที่ตัดภาพเข้ามาในยอดเขาลับแลแล้วนะ ยอดเขาลับแลเนี่ยผมจะเลือกเป็นยอดเขาลับแลชั้น2นะครับผม ก็ ยอดเขาลับแลเราลงมาทำอะไรเรา หลังจากเวล70เนี่ยมันจะมีอยู่หลายทางเลือกมากๆนะครับผม1คือ ลงมาเก็บ Dark Steel เหมือนเดิมเพราะว่า อันนี้คือ สำหรับคนที่ไปขุด ชั้น 4 ชั้น 3 ไม่ได้จริงๆนะครับผม 1 คือเก็บ Dark Steel ถ้าจะลงมาเก็บ Dark Steel จริงๆเนี่ยผมแนะนำให้ไปเก็บ ชั้นสูงๆนะครับผมมันจะมีชั้น 1-6 นะตอนนี้ นะฮะก็คือให้ไล่เก็บตั้งแต่ชั้น 4 5 6 เป็นต้นไปเอาตามที่ CP คุณถึงนะครับผม ส่วนใหญ่เวล70 น่าจะลงชั้น 6 กันได้แล้วมั้งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม อย่างที่2คือลงไปเก็บของ อันนี้ผมก็ทำเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ใช่ตอนที่ผมเล็งเวล นะครับผมอย่างที่3คือต้องการเก็บเลเวลจริงๆอย่างที่ผมทำตอนนี้อยู่นะครับผม ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีเนี่ย EP ผมตอนนี้มัน 82.9 จะ 83 แล้ว นะครับ ก็ ผมต้องการที่จะให้เลเวล 73 ก่อนที่มันจะ war วันพรุ่งนี้ก็คือวันพุธนะครับผมก็ เลยเข้ามา เล็งเวลกันณตอนนี้นะครับ เร่งเวลเนี่ยถามว่าดีไหมมันก็ดีครับผม เนี่ยครับมันก็จะอยู่ใน มันก็จะได้หินพวกนี้อยู่แต่ว่ามันจุดที่ผมฟาร์มเนี่ย มันจะได้ของน้อยไปนิดนึง ถ้าจะฟาร์มจริงอ่ะผมแนะนำว่าซ้ายบน กับ ขวากลาง นะครับผม เนาะส่วนที่ผมฟาร์มอยู่ข้างบนเนี่ยเพราะว่าผม หลบครับผม ก็คือผมยังไม่ค่อยมีเวลาเฝ้าจอนะครับผม ก็กลัวคนอื่นมาหลอยแค่นั้นแหละเพราะผมต้องการเวลมากในตอนนี้นะครับผม แล้วก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกก็คือ Dark Steel เห็น Dark Steel ผมไหมมันมีอยู่แค่ 68,000 เองนะครับผม ถ้าใครต้องการที่จะเก็บ Dark Steel เนี่ยผมแนะนำไปชั้นสูงๆดีกว่านะครับผม และก็ อย่างที่2ที่ผมบอกไปก็คือการเก็บของผมจะแบ่งเป็นวันนะครับผมวันไหนที่ผมไม่เร่งเวลอย่างเช่น EP ผมอยู่ที่ 10 20 30% ประมาณ 30% แล้วกัน ผมจะไม่ ค่อยเร่งเวลผมก็จะไปเก็บของนะครับผมแต่ถ้าวันไหนเนี่ย EP ผมเนี่ยอยู่ที่ ประมาณ 80% 70% นะครับผมก็จะ ลงมาเก็บเวลอย่างเดียวเลยนะซึ่ง ตอนที่ผมเก็บของเนี่ยผมจะทำอยู่เหมือนเดิมนะเก็บตั้งแต่จันทร์ถึงเสาร์และวันที่เปิดบอสนะครับผม เพื่อที่จะเอามา เอาพวกนี้ครับพวก มังกรเขียว เหรียญมังกรโบราณ เหรียญทักษะมังกรนะครับผมแล้วก็เหรียญวิญญาณนะ เพื่อ ที่จะให้ไป ทำของเปิดของนะครับผมแล้วก็ ผมก็รอ เนี่ยครับ เตรียมขึ้นของแดงแล้วนะ ผมจะกำลังหาแปลนอยู่ดีกว่าไม่ใช่นี่ <laughs> เพราะว่าของรู้สึกว่าผมขั้น4หมดแล้วอะ มันเหลือแค่ตีบวกแค่นั้นเองผมก็เลยแบบ รอแปลนขึ้นแดงเลยดีกว่านะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับยอดเขาลับแลนะ ก็ มีประมาณนี้ครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับยอดเขาลับแล ถ้าใครว่างๆหรือบัตรเหลือๆจาก กิจกรรม ไอเนี่ย ไอดูโฆษณานะครับผม เนี่ยครับผม ถ้าใครเหลือนะ ก็ลงไปล่าบอสได้ครับ ลงเลยไปล่าบอสเนี่ย แนะนำเอาชั้นที่ตัวเองไหวเนาะ ประมาณชั้น 2 3 ก็ได้ของดีหน่อย ก็มาหาพวกสมุด skill อะไรตามด้านล่างอย่างเงี้ยครับผม ได้เนาะ แล้วก็ ของถ้าใครยังไม่ IV นะครับผม ส่วน ชั้น 3 ก็ลงไปได้ครับผม เซิร์ฟสำหรับเซิร์ฟผมเนี่ยมันค่อนข้าง คนค่อนข้างน้อยถ้าเลือกเวลาถูกต้องนะ ก็ลงไปล่าได้ครับ อย่างเช่นตรงนี้ก็บอสมันก็เกิดอยู่อย่างนี้ครับ แต่ผมจะไม่ไปเนาะ นะ ผมต้องการเลเวลมากกว่านะครับผม ผมก็เลยอยู่ตรงนี้แหละ นะ อย่าลืมนะครับผม ซ้ายบนกับขวากลาง เห็นไหม ตามแมป นะ ซ้ายบนกับขวากลาง ถ้าคนมันเยอะจริงๆ พันธมิตรคุณเยอะแบบผม ก็สามารถ ย้ายมาด้านบนกับด้านล่างได้นะครับผม เป็นเกาะ มันเป็นเกาะนะครับผม ก็เลือก โจมตีเป็นมอน auto แล้วกันนะครับผม นะ ส่วนข้างบนเนี่ยจะได้ EP เยอะเยอะกว่าข้างล่าง แต่ว่าของจะ drop ไม่ถี่เท่าข้างล่าง ข้างล่างจะ drop ของถี่ drop อะไร drop อันนี้ครับ เนี่ยครับ พวก ไอเขาเรียกว่าอะไรอะสมบัติวิญญาณนะครับผม ก็ประมาณนี้ เนี่ยก็เอามาผสมหรือใครยังยัดสมุดไม่หมดก็เอาไปยัดสมุดก็ได้ครับผม อันนี้นะสำหรับยอดเขาลับแลครับ นี่ก็เป็นภาพจาก หลังจากฟาร์มเสร็จเนาะ อันนี้ผมกดเพิ่มไปอีก1ใบก็คือเป็น3ใบนะครับผม มันก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 5.5M แล้วก็ของก็ตามที่คุณผู้ชมได้เห็นที่หน้าจอเลยนะครับผม ก็แน่นอนครับว่าฟาร์มลับแลน่ะมันน้อยกว่าจตุรัสแน่นอนอยู่แล้วนะครับผม ก็คือครึ่งชั่วโมงเนี่ยได้ประมาณ ของจตุรัสนะครึ่งชั่วโมงได้ประมาณ6ล้าน แต่ว่าลับแลน่ะ2ใบประมาณ1ชั่วโมงเนี่ยได้ประมาณ1ล้าน เอ้ย 5.5 ล้าน ขอโทษทีครับ นะครับผม แต่ว่าการที่เราได้ EP น้อยเนี่ย เราจะได้ของตอบแทนตามรูปภาพที่คุณผู้ชมเพิ่งเห็นไปนะครับผมนะ และไอเม็ดพวกนี้เนี่ย ก็สามารถเอาไปทำของหรือว่าเอาไปแลกเหรียญบอสเพื่อเอาไปเปิดได้นะครับผม นะสำหรับการลงลับแลนะครับผม ก็ ประมาณนี้ครับผมว่าหลังจากเวล70เนี่ยลงลับแลไปทำอะไรนะครับผม ก็ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ผมหวังว่าจะได้รับรอยยิ้มจากมุมปากของทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ